ขนาดนั้น
สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับ นี่จะเป็นวิดีโอ ผลการ test ของคอมประกอบของคุณธงชัยนะครับ
ไม่ถ้าเราเซ็ตมือไม่งั้นก็เซ็ตคอมอ่ะ
นะเปิดติด ไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนสีได้นะครับ
ไม่แล้วน้องเนยได้แยกประเภทให้พี่หรือยัง
ตัวนี้จะเป็นเคสสึนามินะครับสองพัดลม
แยกตลอดเปล่าเซ็ตคอมอะไรพวกเนี้ย แล้วไอ้อื่นๆนะดูอื่นๆนะ อื่นๆเนี่ยยัดเข้าไปยัง
ตัวนี้จะเป็น
เออ
ชุดน้ำสองตอนนะครับ
อ่าโอเคไปไปที่เซ็ตคอมอ่ะ
สเปคคร่าวๆ
ไอห้าเก้าสี่ศูนย์ศูนย์เอางั้นแต่ต่อใช่ไหม เนี่ยรวมจอหรือแยกจอ รวมด้วย
สเปคคร่าวๆจะเป็น
ไอดีด้วย
ซี พี ยู Ryzen อาร์ เจ็ด สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับ เมนบอร์ดจะเป็น สี่ห้าศูนย์ แรมจะเป็นสิบหก
เอา
กิก ดี ดี อาร์ สี่ การ์ดจอจะเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ที ไอ สิบเอ็ด กิกะไบต์ Zotac นะครับ
เอาใส่แรมแปด
หน่วยเก็บข้อมูลจะเป็น เอส เอสดี
สี่สองร้อย
สี่ร้อยแปดสิบ กิกะไบต์ นะครับ Power Supply จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
เออเออแรมสิบหกเลยเลื่อนลงมา
ชุดน้ำสองตอนนะครับ
ขวา
เคสจะเป็นปีประมาณนี้นะครับ
ห้าพันแปดแย่ ซ้าย
ซี พี ยู Ryzen เจ็ด นะครับ
เอาแรมแปดพอ
เมนบอร์ดนะครับเอ็กซ์ห้าเจ็ดศูนย์
สี่ร้อยยี่สิบ
Phantom Gaming สี่ นะครับ
ซ้ายสุด
ด้วย สิบหก กิก
ไม่ได้ถ้างั้นเป็นนี้ไม่ได้ถอย
นี่นะครับดี ดี อาร์ สี่
เอาไอสามเก้าหนึ่งสี่ หมื่นหกเอง
การ์ดจอนะครับ
เอองั้นแหละ